เช้านี้พามาชมบรรยากาศความสวยงามถนนเส้นที่จะไปทำงานโอ้น้ำล้น ภูเขานะครับเนี่ยภูเขาคลองน้ำไหลเราครับบรรยากาศสวยงามมากครับ โชคดีวันนี้ที่แดดออกเมื่อสักครู่นี้ครับฝนตกทั้งคืนนะครับแล้วก็ตอนเช้าก็ยังตก ฝนเพิ่งหยุดตอน8 โมงกว่าๆนี่เองครับ สองข้างทาง
ทางปั๊มน้ำก็ขึ้นฝั่งซ้ายมือในน้ำขึ้นสูงมาก
ขึ้น ขวาก็น้ำขึ้นแล้ว ครับรถก็ เบานะครับ น่าวานนี้ดูคลิป ที่ว่ารถเหินน้ำอะครับน่ากลัวมาก
มันตกถนนเลย
บางคนเห็นน้ำท่วมถนนแล้วอยากจะล้างรถขับเร็วๆนี่ผิดหลักเลยนะครับต้อง ชะลอช้าที่สุดนะครับแต่ก็ไปเรื่อยๆนะครับอย่าดับเดี๋ยวน้ำเข้าเครื่อง เข้าท่อไอเสีย มาดู ก่อนถึงสี่แยกคลองน้ำไหลครับตรงนี้ก็วิวสวยนะครับเห็นภูเขาสวยงามมากครับท่านผู้ชมครับ โน่นเห็นไหมครับ
เราไปทำงานเราก็ได้ชื่นชมบรรยากาศสวยๆตอนเช้าทุกวันเลยนะคะ
ใช่ครับ ความสดชื่น ของคลองน้ำไหลเรา เห็นไหมครับอยู่ท่ามกลางภูเขานะครับคลองน้ำไหลเรานะครับอำเภอคลองลานเนี่ย โชคดีวันนี้แดดออก ก่อนมาทำงานแต่ก่อนนั้นฝนตก ทั้งคืน นี่ครับมาดูน้ำท่วมตรงตลาด ตรงนี้จะเป็นตลาดนัดนะครับเนี่ย
น้ำยังไม่ลงเลยค่ะ
น้ำเมื่อวานเยอะกว่านี้ครับ สองฝั่ง ท่วม แล้วเดี๋ยวดูตลาดสดร่วมมิตรเมื่อวานน้ำท่วมนะตอนนี้น้ำลดหรือยัง น้ำลดแล้วเนี่ย เมื่อวานตอนนี้น้ำก็ยังท่วมอยู่สี่แยก
รถแต่ก็ยังมีขังอยู่เนาะ
มี
ตรงป้อมตำรวจ รถติดไฟแดง
แดงแล้วก็รอทางโน้นมาอีกก่อน
นะเห็นไหมคะน้ำท่วม <laughs> น้ำท่วมขัง ปกติไม่มีเนาะถ้าไม่ น้ำไม่ระดับน้ำไม่ขึ้นสูงนะคะจะไม่มีตรงเนี้ยออกมาจากท่อระบายน้ำ
เบรกไว้ก่อนก็ได้ แล้วค่อยต่อ
ไฟเขียวแล้ว
ขับรถ3 นาทีก็ถึงที่ทำงานแล้วครับ
ไม่3 นาทีหรอก6 นาที6 ถึง 7 นาที ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะ3 นาทีค่ะ แต่ว่าครูพีกับครูพิมพ์ขับรถช้าก็เลย ใช้เวลานิดนึง
นี่รถคลองลานกรุงเทพนะครับ
ไม่ได้ซิ่ง
รถบขสนะครับของไหนเรามีบขสนะครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ เมื่อก่อนเมื่อ10
ก็จะ
ปีก่อนเมื่อ5 ปีก่อนเนี่ย มีหลายเที่ยวเนาะ ก็ประมาณ วันหนึ่งประมาณ5-6 เที่ยว เดี๋ยวนี้ก็เหมือนกันค่ะถ้าช่วงเทศกาล แต่ปัจจุบันเหลือเพียงวันละ1 เที่ยวเนาะใช่ไหมครูพี1 หรือ 2คะเดี๋ยวนี้ เที่ยวเดียวไง ตอนเช้า 2:30 โดยประมาณนะคะจะออกจากท่ารถบขส.ของน้ำไหลนะคะ แล้วก็จะมีรถจาก หมอชิด2ใช่ไหมคะหมอชิดออกจากหมอชิดกี่โมงคะ ประมาณ9 โมงมั้งเห็นว่าประมาณนั้นนะคะ9 โมงตรงนะคะถ้าใครมาสายก็ต้องรออีก1 วัน ยกเว้นว่าจะมาสายคลองขุงเนาะก็คือสายกำแพงเพชรนะคะอันนี้มาคลองลานโดยตรงนะ มาถึงหน้าวัดแล้วนะคะที่น้ำท่วมเมื่อวานน้ำท่วมไหลเข้าไป ใน โรงเรียนนะคะมาดูตรงนี้เลย ดูสิ อันนี้บริเวณหน้าวัดนะคะที่น้ำท่วมเมื่อวานไหลเข้าไปในโรงเรียนวันนี้อัปเดตนะก็คือ ขยะเยอะ น้ำก็ยังไหลแบบแรงอยู่เนาะในคลองนะคะตอนนี้ ร่องรอยความเสียหายนะคะรั้วพังทั้งแถบเลยค่ะด้านหลัง ส่วนด้านหน้าโรงเรียนก็พังบางส่วนนะคะ ต้องซ่อมบำรุงกันขนาดใหญ่นะคะลงต้นไม้ลงด้วยนะ โอเคค่ะ มาถึงหน้าโรงเรียน โรงเรียนเราก็สวยงามมากค่ะ ร่มรื่นร่มเย็น แจ่มใส